สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่อำนะคะ ที่อำตรงนู้น
ที่ อำใต้
ค่ะ
มันมีงานกำแพงเมืองนะอันนี้มันดึกแล้วเขาปิด4 ทุ่มร้านเราก็ขายนะ ร้านเราเดี๋ยวค่อยให้ดู
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
แต่เดี๋ยว
ร้านหมวก
ฮะ
ร้านหมวก
ร้านไหนอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ย อ้าวข้าวหอมนี่นา ทางนี้ค่ะ ตัวคอนคอข้าวหอมร้อน เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายให้ดูใหม่นะพวกเราจะไป รีวิวทางนี้เลย
สวยจังเลย
โอ้ยสวยจังเลยเห็นไหม โตขึ้นลูกก็แต่งตัวสวยๆแบบนั้นได้นะ
เนี่ย
นี่ร้านรองเท้าอีก แต่อันนี้เขาไม่จัด
ใช่ ไม่ใช่ เขารวมหมดเลยนะคะ นี่เราเดินนะคะไม่ใช่ ขี่รถนะคะ
แคปไม้เดินอยู่ทำไม นี่มันที่ประจำสำหรับงานนี้ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายตอนเขามาลำ นี่เห็นไหม ที่เขาเล่นอะไรไม่รู้
ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับ
นั่นละละละ ชาวกล้วยเจ้าเดิม
จะกวยนะคะ
เฉาก๊วยที่มินตาชอบมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่มินตาไม่ใช่เรียกเฉาก๊วยมินตาเรียกว่าวุ้นดำ
แล้วก็ไอ้นั้นด้วยนะคะมัน
มันคือแพนเค้กแล้วก็มาซื้อแล้วแหละ ซื้อ2 รอบแล้วแหละวันนี้
แล้วก็ร้านที่ พ่อรู้อยากซื้อไอ้นั้นอ่ะที่มันติดตู้เย็นนะ
ตัวเองทิ้ง พวกนี้
มาเดี๋ยว
นี่คือหน้าคนเซ็งไม่
กินไหมอ่ะ
ลืมซื้อของเหมือนของคนอื่นเป็นตุ๊กตาติดตู้เย็น พรุ่งนี้นะมันมี3 วัน วันนี้วันศุกร์แล้วก็เหลือ2 วันเสาร์อาทิตย์
ฉันกินไปแล้ว
นั่นคือร้านประจำเรา คือร้านป้ากี
น่าปวด
ร้านใหญ่ๆนะคะไม่เหลือว่าร้านป้ากีแล้วก็มาซื้อของรีวิวที่ร้านนั้นเลย นั่นก็มีของเล่น
ไม่บอกแล้วนะ
แถวนี้มีร้านขายสกุช
ร้านนะคะร้านนะโอ้จะบ้า
นี่คือที่ติดตู้เย็น
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ซูมไม่ได้ออกเดินไป
สวัสดีค่ะดู หมาน่ารัก
ร้านนี้เลยแหละ แต่ก็ใช่ไม่ แท้นะคะแบบถูกมากเลย 200 กว่าบาทเอง
แต่ว่าถ้าที่ค่ะสั่งให้ฉันนะคะแล้วก็ฉันก็ได้
ชิ้น สามชิ้น
ตาม อุ้ยที่เขานานาที่ก็เลยมาดู
ไม่ ขากลับ ไปไหม ไปไหม หาตั้งนานนี่คือสายไหมดูลม
บ้านจะกินใจไหมอ่ะ
ก็รับถุงนะ
ไปละถุง
ตัวอะไรเนี่ย
รู้สึกไปกินที่บ้านตัวโควิด โอ้ย
เดินตามหลังกัน
โอ้ยข้าวแบบยา ขี่รถเร็ว
เวนเวนเวน ถ้าต้องสั่นก็ต้องขอโทษนะคะ
วันนี้เดี๋ยวเราไปขายที่ตลาดสดกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป ขายตลาดมั่วกันนะคะ
ตลาดมั่ว
ไม่ตรงนะ โอ
นี่คือ้ของโปรดเมนไตอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใส่แล้วค่ะ
เกาลัด เกาเมนตาเจอเกาลัดอีกแล้ว นั่นนะ
แต่ว่าเราไม่ดูก่อนไปมา อันนี้ก็ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวค่อยซื้อนี่ก็เป็นสายไหม ตื่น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 
วันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
มีผ้าจีนด้วย ข้ามสะพานสนอเคาะมั้ง อุ้ยลือสายสดเชิดขาวมา
พี่คะ อ๋อ
เซ็งเลย
น้องอย่างตัว
มาวันนี้พรุ่งนี้อีกไหม
ไม่มีแล้วมีวันนี้วันเดียวอ่ะ
ตอนนั้นเมื่อวานก็มี
ก็นี่แหละก็วันนี้วัน
ไอ้นี่เขาอาบน้ำ
แล้วเข้าไปได้ไหมอ่ะ
เข้าไปได้
ฮะ ให้อยากเข้าฮะ
เราอยากไม่รู้ก็
แล้วก็ออฟอยู่อ้ำเลยอ่ะ
อยู่อ้ำนี่
อ้ำใต้
อยู่อ้ำใต้เนี่ย
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดตาดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
เรียบเลิศจ้า
อยากเข้าไป